เรามาลายนี่เงียบเลย มาลายเงียบเลย
ตอยเชียสีเทียนห่วงละเกาเคียงหงเทียงหงเชียหงเชียกังเหียงหัวหงไทยเสียงเหล่ากูมกิบกิบอยู่ดูเบงตายเชียสีเทียนห่วงละเกาเคียงหงเทียงหงเชียหงเชียกังเหียงหัวหงไทยเสียงเหล่ากูมกิบกิบอยู่ดูเบงตายเชียสีเทียนห่วงละเกาเคียงหงเทียงหงเชียหงเชียกังเหียงหัวหงไทยเสียงเหล่ากูมกิบกิบอยู่ดูเบงตายเชียสีเทียนห่วงละเกาเคียงหงเทียงหงเชียหงเชียกังเหียงหัวหงไทยเสียงเหล่ากูมกิบกิบอยู่ดูเบง งอ เหนิง รับ บัญชา สิทธิ์ พี่ ประสาน กิจ เชิญ
วันนี้มีห้าคิวครับมาครบครับ
อันนั้นแหละพี่
กี่คนครับ ชื่อกิติคุณ ฤกษ์ สิบเก้ามกราคมสองสามปีมะเส็งหกแปดเก้าทับเก้าหนึ่งถนนประชาชื่นแขวงบางซื่อกรุงเทพ อ่าถามเรื่อง ลูก เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่ดีครับ ถามเรื่องบุตรการมีบุตรครับ แล้วก็ จะอยากจะซื้อคอนโดเลขที่สองสองห้าทับหนึ่งเก้าซอยโยธาธิการนนทบุรีครับ เลขที่สองศูนย์สามตำบล บางรักใหญ่บางบัวทองนนทบุรีครับ จะดีไหมเรื่องที่ฮวงจุ้ยดีหรือเปล่า แล้วก็มีดวงวิญญาณหรือมีสิ่งที่ไม่ดีติดตามมาไหมจะให้ประการชี้แนะครับ แล้วก็การไปทำงานต่างประเทศจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างไหมต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหม
ปี อะไร
มะ
นะ
มะเสงครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งถามเกี่ยวกับลุงครับมาด้วยคน ลุงเกิด ยี่สิบแปด ตุลาสองสี่เก้าแปด ปีมะแม่ครับวันศุกร์
ลูก ตามใจ
ตามใจ นะ ไม่ บอกว่าจะ
ให้
ให้มีตอนไหน หนแล้วก็มาแล้วนี่ จำได้อยู่ หนนี้จะให้ไขใยรึ
เออพอดีอยากจะซื้อบ้านนะครับแล้วทีนี้ก็ไม่ไปดูมาแล้วก็เตรียมโฉนดมาอยากให้อากงช่วยดูเจ้าที่แล้วก็เอ่อมีอาถรรพ์อะไรไหมครับบ้านที่จะซื้อ
ฮะ เงินพอไหม
น่าจะพอครับ
เงินดุดุกว่าเจ้าที่ ฮะ ถาม จะถามอะไรพี่
ถามว่า
น่าจะซื้อลิฟต์ตัวนี้ใช่ไหมครับจะดีไหมครับอาจารย์มีอะไรต้องแก้ไขไหมครับ
มีอะไร ใช่ครับ
มือ นึกถึงนึกถึงหลังเนี้ยครับ
ผ่าน
ตัวผ่านครับ
เอาพระเข้าก่อนคนนะ
ครับ
แค่นั้น ถาม
ต้องมีเลิกไหมครับต้องมีเลิกเอาพระเข้าไหมครับ
ระยะจะเข้าระยะระยะไหนพี่แล้วเข้าเข้าช่วงไหนเดือนไหนปีไหนต้องมีระยะให้ท่านครับ
ระยะ
งั้นเดี๋ยวให้ให้ถามอีกทีก็ได้ครับ
อืม ถาม
ข้อต่อไปครับแล้วก็ถามเรื่องมีดวงวิญญาณหรือมีสิ่งที่ไม่ดีติดตามตัวไหมครับอาจารย์
ของไม่ดีไม่มี แต่วิน
วันนี้ วัน
มีผีมา ค่อยตอบ ต่อ
แล้วก็ถามเรื่องการไปทำงานที่ต่างประเทศครับต้องมีอะไรแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงไหมไม่มีครับไปเลยครับขออีกข้อนึงถามเรื่องลุงครับอาจารย์ชื่อสมชายจิตเลิศขจรครับเกิดวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดตุลาคมสี่เก้าแปดปีมะแหม
เป็นใย
เป็นลมของ
อ่าปีอาการเป็นอะไรยังไงที่ต้องมาถามพระอาจารย์ครับ
เอ่อ
อ๋ออยากจะถามเกี่ยวกับสุขภาพครับ
ฮะ ค่อย ตอบ นั่งก่อนครับ
นั่นครับ
นั่งก่อน หมด คำถาม ละนะ
เอ่อมีถามนิดนึงครับพอดีก็มีไหว้เทพมรกิจที่อินโดท่านรับรับทราบรับรู้ไหมครับ
รู้ ถาม
เอ่อแล้วก็จะถามเรื่องพระที่ห้อยครับว่า อยากจะให้อากงช่วยคัดให้หน่อยครับว่าห้อยพระอะไรบ้างในคอครับ
พระพุทธเจ้าอยู่ไร
เลย
ฮะ ถาม
อืม
หมดละนะ
เตี่ยก็เตี่ยและแม่ เตี่ยและแม่
แป๊บหนึ่งครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นหมดแล้ว
แซ่ ตันหรือ
ครับ
ตัน ไฮ หยู กับ อูดเหรอ
ครับผม
อยู่ไหน
เอ่ออาอยู่อยู่ที่สุสานครับอยู่อยู่ที่ฮวงซุยครับส่วน
ที่จังหวัดไหนครับ
อยู่ที่จังหวัดราชบุรีครับมูลนิธิ
ราชบุรี
ประชานุกูลครับ
ก็อีกหนึ่ง
ส่วนส่วนคุณอู๊ด
ส่วน
เผาครับ
อยู่ที่บ้านครับ
วัด ช่วงเอ้ยช่องลม
ช่อง
ถูกครับ
ทำไม
เผาทำไมเผา
อาม่าสั่งหรือเปล่า
อาม่าก็เป็นคน ไทยส่วนใหญ่
คือทำไมเผาที่ท่านถามครับ
ทำไมเผาทำไมเผา
เป็นคำสั่งท่านหรือว่าเผาตามประเพณี
เพราะ เพราะ เพราะอาม่าต้องการ
อ่ะเขาสั่งครับ
อาม่าเป็นคนสั่ง
แต่ พ่อ ฝัง
ใช่ครับ
แปลก แล้ว ป้ายล่ะ ทำ ยังไง
ป้ายที่สุสานนะครับ
สีใช่ครับ
ป้ายสุสานมีชื่อใคร
มีชื่อเตี่ยกับชื่อแม่ใหญ่ เขามีสองเมีย
กี่ กี่แถว
ชื่อกี่แถวครับ ชื่อกี่แถว
ชื่อ
เจียปีมีมีกี่แถวครับ ตรงชื่อเจียปีอะครับ ตรงตรงป้ายหลุมศพอะครับ
ก็เขาจะแบ่งเป็นสีแดงกับสีเขียว
ไม่ใช่ครับ
อ่าหมายถึง
เสียมีมีสาม
ชื่อที่ลงมาตรงตรงป้ายตรงหินนะ
เขาเขาเป็น
มีกี่ชื่อครับ
มันมีชื่อเพาะชื่ออากง
เขาเป็นภาษาไทยอ่ะมีสามชื่อ
อ๋อสามชื่อ
ใต้สุด
ก็คือมีชื่อแม่ใหญ่ด้วย
ด้วย
แล้วก็มีชื่อ เมื่อกี้ด้วยใช่ไหมแม่รอง
ครับผม
โอเคครับ มีสามชื่อ
จีนละ
จีนละ
มีชื่อจีนไหมครับ ตรงป้ายหินตรงฮวงซุย เป็นชื่อจีนไหมครับ หรือชื่อไทย
อ่านไม่ออก
มีรูปมีอะไรถ่ายไหม
มีไหมครับ
ไม่ออก
ดูภาษาจีนอ่านไม่ออกไม่แน่ใจว่ามีหรือไม่มี
แต่ชื่อไทย
มีแต่ชื่อไทย
มีรูปถ่ายมาไหมพี่
รูปถ่ายไม่มีตรงฮวงซุยเลย
อืม อีมา อี มอง หา กันกันไม่ เห็น อยู่ ข้างข้าง กัน ก็ไม่เห็น เลย สงสัย อีอยู่ คนละ ภูมิ เพราะ อะไร ไม่ ทราบ ได้ แต่อีมองกันไม่เห็น จะ จะเขียนไม่ใช่
สัก เซียนนะครับ เซียนเหา
จะเซียนเหา
จึง
ขอ
เปิด
ตรวจตรวจป้าย อย่างนี้ รุ่นลูกจะดีหรือ ดีนะ พ่อ มันยังอยู่ ไม่นั้น
ส่ง
ส่งถึงมัน แล้ว ทั้ง พ่อแม่ เปลี่ยน ชื่อ ก็เท่านั้นนะ อย่า เปลี่ยน เลย
เขาเปลี่ยนเยอะมากครับห้ารอบแล้ว
ฮึม
ไร้
ไร้ปัญญา คนก็คนเก่า
บาปบุญ
บาปบุญเก่าเก่า จะเปลี่ยนไปได้
ไร
เปลี่ยน
พฤติกรรม
พฤติกรรม ความดีชั่วดีกว่าไหม
ดีครับ
หา ใคร
หา
ชื่อหา
ใครชื่อหาอืม
ฟัง
พังงา
พังงามแม่ของแม่ครับ
อีก็เปลี่ยนชื่อก่อนตายหรือ
อันนี้ไม่รู้เลย
ชื่อหา
ชื่อเดิมชื่อหา
ไม่รู้
ไม่ทราบ
นี่
ไม่รู้
ก็อีกคน สองตนมาจาก
ราชบุรี
ราชบุรี อีกตนมาจากนคร
นา
นายก
ถูก
ให้อยู่ ไม่ต้อง
กังวล
กังวล ซิโกมาไหม
เข้ามาแล้วครับ
มาไหมครับ
มาไหม
สามสิบเอ็ด
ซิโ
เข้ามา
สิงหา
ก
สามสิบสิงหา
ปีนี้
มามามาไหมครับเลื่อนมาได้ไหม
มาที่ประกาศ
มา
อ่ามาครับ
มาหรือไม่มา
ตั้งป้ายทั้งสาม
ไข่หมูไม่รู้ทำไงไม่มา
กลับจากนี่ไปไหน
ผมนะครับ
ใช่ครับ
สี
เดี๋ยวกลับอินโดวันศุกร์ครับ
ถ้าให้ไปนครนายกได้ไหม
ยังทันครับ
ไป วัด ศรีจุ
จุฬา
ลา
ครับ
ไป เอา หว่างแซจิ มา อี เป็น อะไร ก่อน ตาย
อันนี้ไม่รู้เลย
อี ลำบากโขนะ บุญ ไม่มี กินเลย รูปธูปธูปหนึ่งดอกธูปหนึ่งดอก
ธูปหนึ่งดอก
โอ้
ขี้ขี้
หมุนหมุน
ทำเป็นไอ้
เนี่ยครับต้องให้
หัวออก
ขี้มันต้อง เนี่ย วิวชำนาญ มวย มันติดไหม ได้
บัตร
อืม
เอาไป พร้อมของไหว้ เผา ส่งให้อีนะ ที่วัดศรีจุฬา
ของไหว้เผาเป็นอะไรบ้าง
ของกิน
ตั้งไหว้อะพี่นะ
ตั้งไหว้
เผา
แล้วก็เผากระดาษนะครับ
ครับ
เผาตรงหน้า
กระดาษ อื่นๆ
ตามใจของไหว้ไหว้บรรพบุรุษของตามใจพี่ของไหว้กระดาษชุดกระดาษไหว้ครับ
แล้วก็เชงเม้งนะครับ
แล้วก็เผากระดาษ
ใช่ครับพร้อมชุดนี้ พร้อมกระดาษอันนี้ชุดนี้ด้วย
เผาตรงหน้า เผาตรงไหน
เขาเขา
ที่เก็บ
มีที่ที่ไหว้ที่เผา
อาทิอยู่ตรงไหนครับ อาทิอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวถามแม่ครับ
คือ
ผมเข้าใจว่าที่อยู่อยู่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
อีอยู่
อืม
ที่
สี
ศรีจุฬา อีมา บอกว่า
อีอยู่
อีอยู่นั่น
เดี๋ยวลองไปหาครับ
ฮะ
หรือไป
หรือไป แต่ กุ จิตไม่ไป
แต่กระดูก
ไม่รู้
กระดูกอยู่วัดโสธร
ผมเข้าใจว่าอยู่วัดโสธรครับ
เดี๋ยวลองกลับไปถามดูก่อนก็ได้
ฮะ
ถ้าหมอ ถ้าหมอ ก็ของ แต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็
อืม อืม อืมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวไป
ส่งข้างนอก
ไม่ใช่
เรื่องหนูที่มีความเป็นมีความเป็น
ไม่
เป็นความเป็น
ไม่ไม่ไม่
สุสาน
สุสาน ใครดู
ลุงรู้ครับ
ผมรู้ผมรู้ครับ
จึง ยังไงจึงยังไง
ตอนตอน เอาตอนฝังอะครับอ่า
ตอนฝังอะค่ะ ใครเป็นคนเลือกที่ใครเป็นคนทำพิธีให้
ใครทำพิธี ใครเลือก
เขาก็เชิญ แบบผู้รู้ทั้งหลายมามาทำพิธี
มีสินแสมา ใช่ไหม
ครับมามาทำแบบฝังที่สุสานน่ะ
อ่า
ก็เชิญผู้ที่มี พิอ่า
ความรู้อ่ะอืม
อืม
ปีนี้ ยังไม่ เท่าไหร่ ไป ถ่ายรูปมาให้
เซียนเห่า
เซียนเหา แก้
ถ่ายรูปฮวงซุย
ครับ
ปี
ปี หน้า ดุ สุขภาพ ตามสังขาร ไม่ ตาย ในปีนี้ปี รุ่งดอก ถาม
มีอะไรพี่ เพราะถามเรื่องลุงผ่านไปแล้ว เรื่องวิญญาณก็ผ่านไปแล้ว ครบ
ครับก็ฝากเจิมรูปหล่อ
เดี๋ยวรอ หลังหลังจากที่คิวเสร็จครับ
หลัง
หมดละหมดแล้วครับ
แล้วพายุ
อ๋อ อยากจะให้อากงเขียนพยัญชนะให้หน่อยได้ไหมครับ
หลัง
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 ครับ